อ่ะโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อข้อยี่สิบหกนะครับ เอ่อพี่อุ๋ยอาจจะเรียงโจทย์ไม่ไม่เหมือนข้อสอบซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเนื่องจากน้องจำมาบางคนก็จำแล้ว จำไม่ได้ว่าข้อนี้คือข้อที่เท่าไหร่แต่ก็คือรวบรวมรวบรวมรวมกันมานะครับเออมันก็ได้ประมาณสามสิบข้อนี้แหละนะครับงั้นพี่อาจจะใส่ข้ออาจจะไม่ตรงกับข้อสอบจริงๆนะครับอาจจะสลับข้อกันแต่ว่าก็โอเคนะครับโดยรวมมันก็คือจำนวนข้อเท่ากันทุกอันนะครับ อ่านะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับต้องขอบคุณพี่ศิลาด้วยนะครับโอ้อาจารย์ศิลาที่เขานะครับโพสต์ข้อสอบพี่ก็ช่วยเขานะครับดูดูข้อสอบเขาด้วยนะครับเป็นการตรวจสอบนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกเนี่ยเขาบอกว่า เอ หนึ่ง เอ สอง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เก้า เป็นลำดับเลขคณิตอ่าเป็นลำดับเลขคณิต เสร็จแล้วก็บอกว่ามีมัธยฐานนะครับ มีมัธยฐานเท่ากับสิบห้า เสร็จแล้วโจทย์ถามว่าผลรวมนะครับของ เอ หนึ่ง เอ สอง ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เก้า มีค่าเท่าไหร่นะครับอ่า ข้อนี้ต้องบอกนะครับว่าน้องส่วนใหญ่ที่พี่ติวไปนะครับทำได้ทุกคนเพราะว่าข้อนี้จะไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าต้องฟังดีๆคืออย่างนี้มันบอกเป็นลำดับเลขคณิต พอลำดับเลขคณิตเนี่ยนะครับเราก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันต้องใช้สูตรเลขคณิตเลขคณิตมันจะมีสูตรหลักๆที่เราใช้อยู่สองสูตร สูตรที่หนึ่งคือสูตร เอ เอ็น เอ เอ็น ของมันจะเป็น เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบ หนึ่ง ดี อ่านี้เจอบ่อยใช่ไหมนะครับหาพจน์ใดๆใช้ เอ เอ็น ได้เลย อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร เอส เอ็น เอส เอ็น คือผลรวมถ้าจับบวกกันทั้งหมดก็จะเป็น n ส่วนสอง วงเล็บ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบ หนึ่ง ดี อ่างั้นมันก็จะมีอยู่สองสูตรที่เราใช้ ทีนี้คำถามก็คือปกติเวลาเราหาลำดับอนุกรมนะครับโดยเฉพาะเลขคณิตเนี่ยตัวละครสำคัญก็จะเป็น เอ หนึ่ง กับ D ท่องไว้เลยนะถ้าเจอเลขคณิตเมื่อไหร่นะครับต้องหาสองตัวนี้ให้เจอเพราะสองตัวนี้จะเป็นตัวที่นำพาไปสู่คำตอบ ทีนี้โจทย์ของเราถามอะไรให้อะไรมาโจทย์ของเราให้มาทั้งหมดเก้าพจน์ แล้วก็บอกว่ามัธยฐานเท่ากับสิบห้า เฮ้ย มัธยฐานคืออะไร มัธยฐานเนี่ยมันคือพจน์ที่อยู่ตรงกลาง จำไว้เลยนะครับพจน์ที่อยู่ตรงกลางแสดงว่าในบรรดาเก้าพจน์พจน์ตรงกลางคือเท่ากับสิบห้า ทีนี้เด็กก็งงว่าอ่ะแล้วหายังไงโอ้โหง่ายมากน้องเอานับนิ้วอะไรก็ได้หนึ่งถึงเก้าอ่ะตัวกลางก็คือตัวที่ห้าจริงไหม เพราะฉะนั้นพจน์ที่ห้าก็คือเท่ากับมัธยฐานแสดงว่า A ตรงกลางก็คือ เอ ห้า น้องก็จับเท่ากับสิบห้าได้เลยเห็นไหมมาแล้วนี่คือพจน์ที่ห้า ซึ่งพจน์ที่ห้าเราก็ต้องเข้าสูตร เอ เอ็น โดยการแทน n ของน้องด้วยเลขห้า ซึ่งพอน้องแทน n เป็นห้า ห้าลบหนึ่งก็จะได้เป็นสี่ ก็จะเป็น เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี แสดงว่าโจทย์กำลังจะบอกเราว่า เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี เนี่ยเท่ากับสิบห้า แต่น้องจำไว้นะครับว่าถ้าสมการเดียวมันแก้ไม่ได้เพราะว่ามันมีสองตัวแปร แต่ทีนี้เด็กก็เงิบครับ แล้วกูจะหาสมการอีกอันจากไหนโจทย์ไม่มีเออพี่ครับนี่คือประเด็น ประเด็นที่ว่าถ้ามันแก้สมการไม่ได้หนูจำไว้นะ สิ่งที่โจทย์ถาม มันจะมีสิ่งที่เราติดตรงนี้ไว้อยู่ทั้งก้อน คือเราติด เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี ใช่ป่ะ แล้วเราก็เท่ากับสิบห้าเราไม่รู้ว่า เอ หนึ่ง คืออะไร D คืออะไร น้องจำไว้นะว่าคำถามที่โจทย์ถามอะถ้าโจทย์มันให้มาแค่นี้จริงๆแล้วนะเดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่เราติดไว้อยู่ โจทย์ถามผลรวมครับผลรวมคือตั้งแต่หนึ่งถึงบทที่เก้าอย่างนี้ไม่ใช่ เอ เก้า ครับอย่างนี้คือ เอส เก้า แสดงว่าคำถามที่โจทย์ต้องการเนี่ยคือ เอส เก้า น้องก็หา เอส เก้า โดยการแทนสูตร n เป็นเก้า เพราะฉะนั้นน้องก็แทนสูตรนี้แหละแต่ว่าแทนเก้าลงไปคิดในใจนะมันจะได้เป็นเก้าส่วนสอง แล้วตัวนี้ก็จะเป็น สอง เอ หนึ่ง บวกด้วยเก้าลบหนึ่ง เก้าลบหนึ่งก็เหลือ แปด ดี เริ่มคุ้นๆยัง ถ้ายังดูต่อเห็นสองข้างล่างปะตัดได้ไหมตัดได้ไหมพอน้องตัดสองนะครับข้างในก็จะเหลือ เอ หนึ่ง สองตัดแปดก็เหลือ สี่ ดี คุ้นยัง เช็ด มันคืออันเดียวกันดีว่าเนี่ยข้อสอบมันจะเอาสิ่งที่เราติดไว้อะ ไปยัดใส่ตรงนี้ งั้นโจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้กะให้น้องหา เอ หนึ่ง แต่แรกแล้วคือถึงน้องได้ เอ หนึ่ง ได้ดีมาคือห้ามตอบว่าเท่ากันเขาก็เลยบอกเงื่อนไขมาไม่ครบให้เด็กเงิบงั้นเด็กคนไหนที่แบบเขาเรียกอะไรนะใจไม่กล้าเจอแบบกูแม่งหาไม่ได้แล้วถอดใจจบเลยจริงๆไอ้สมการที่น้องติดมันคือสมการที่เอาไปยัดที่โจทย์ถามจบเลย แสดงว่า เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี คือสิบห้าน้องก็เอาสิบห้ามาแทนตรงนี้ งั้นมันก็จะเป็นเก้าคูณด้วยสิบห้า ข้อนี้ก็เลยตอบหนึ่งร้อยสามสิบห้าจบ นะ คือบทจะง่ายก็ง่ายแต่คือเด็กจะต้องรู้ว่าไอ้ที่ติดอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้ตรงที่ถามมันจะเอามาใช้แค่นั้นเองคือน้องต้องทำโจทย์บ่อยๆน้องถึงจะรู้ นะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือข้อยี่สิบหกอย่างไวเลยข้อนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูข้อยี่สิบเจ็ดนะครับ ข้อนี้มีน้องหลายคนนะครับถามเพราะว่าไม่แน่ใจคือทำนะหลายคนทำแต่ว่าไม่แน่ใจคำตอบกันเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูข้อนี้ว่ามันเป็นยังไง นะครับยี่สิบเจ็ด บางทีก็เซ็งเหมือนกันนะเวลาสอบสอบแล้วแบบเฮ้ยแม่งคำตอบแม่งชัวร์ป่าวะนะครับกลัวเดี๋ยวแบบทำผิดยุ่งเลย ยี่สิบเจ็ดโจทย์บอกว่าห้าครับ ไปหารกับสี่กำลังสี่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็บวกได้เก้ากำลังห้าร้อยห้าสิบห้า จะเหลือเศษเท่าไหร่ จะเหลือเศษเท่าไหร่ นะครับน้องบางคนน่ารักนะครับ ค่อยๆเอาสี่กำลังให้จบก่อนแล้วค่อยหารห้า กูว่ามึงแค่สี่กำลังไม่ถึงไม่ต้องถึงเก้าร้อยอ่ะมึงเอาสี่กำลังเก้ามึงก็ไม่มีที่เขียนแล้วนี่มันต้องผ่านเก้าสิบแล้วไปถึงเก้าร้อย ว่าทำเสร็จยังไม่จบมึงเจอเก้ากำลังต่อข้อนี้ประมาณสามปีอะน้องอันนี้ไม่ใช่สามนาทีก็ต้องสามปีอะแล้วพี่ว่ามึงต้องซื้อที่เพิ่มเพราะมึงต้องใส่ตัวหลักกระจายเลยแหละนะครับคือโจทย์แบบนี้บอกตรงๆคือเห็นก็รู้แล้วมันไม่มีใครคิดตรงๆมันทำไม่ทันนะครับ ต่อให้มันกำลังเก้าเก้าพี่ก็ไม่คิดตรงๆมันมันเยอะนะครับคือต้องจำไว้นะว่าถ้าอยากทำโจทย์พวกนี้เร็วเนี่ยมันจะต้องรู้ก่อนว่าเอ้ยทำไงให้มันเร็ววะไม่ต้องมานั่งทำยาวๆงั้นไอเดียโจทย์ข้อนี้ต้องฟังให้ดีก่อน เวลาคิดโจทย์พวกนี้นะครับให้น้องมองทีละก้อนก่อน คือเนื่องจากห้ามันไปหารตัวนี้บวกตัวนี้ใช่ไหม น้องก็เอาห้าไปหารตัวนี้ก่อน แล้วดูเศษเท่าไหร่ แล้วน้องก็เอาห้าไปหารตัวนี้อีกแล้วดูเศษเท่าไหร่ แล้วพอผลลัพธ์ที่ได้เป็นเศษเท่าไหร่ค่อยจับเศษมาบวกกันจบ แต่ถ้าเศษบวกกันแล้วยังเกินห้าอยู่เช่นสมมุติอันนี้พี่สมมุตินะตรงนี้เศษสอง นะครับอ่ะอันนี้เศษสี่อันนี้สมมุตินะเศษสี่ เศษสองกับเศษสี่บวกกันได้เศษหกเราก็ต้องเอาห้าไปหารเศษหกต่อซึ่งห้าหารเศษหกมันได้หนึ่งครั้งก็ตอบเศษหนึ่งคือจำไว้ว่าถ้าเศษบวกกันแล้วยังเกินห้าก็เอาหารห้าต่อแค่นั้นเองแต่จริงๆไอเดียก็คือน้องหารทีละตัวแล้วดูว่าเศษแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่ก่อนนะครับนี่คือไอเดียเริ่มแรกบางทีบอกโหพี่แล้วใครจะไปคิดออกไม่มีใครเขาคิดจำไว้ทำงี้ เวลาเจอสี่กำลังเยอะๆให้น้องเริ่มต้นสี่กำลังน้อยๆทีละตัวก่อนเช่นสี่กำลังหนึ่ง สี่กำลังหนึ่งอ่ะน้องเอาห้าไปหารเลย น้องจะได้เศษสี่ เหตุผลเพราะว่า สี่ส่วนห้ามันหารห้าไม่ได้เพราะว่าตัวบนน้อยกว่ามันก็เลยเรียกว่าเศษสี่เนี่ยเขาเรียกว่าเศษสี่ส่วนห้าก็คือเศษสี่ ต่อมาสี่กำลังสอง สี่กำลังสองได้สิบหก สิบหกหารห้า ห้าสามสิบห้าก็เหลือเศษหนึ่งนะครับเดี๋ยวคอยดูนะพี่ทำอะไรให้ดู หารไปสักพักพี่บอกเลยไม่เกินห้าหกตัวเดี๋ยวน้องก็ออกแล้ว ต่อมาสี่กำลังสาม สี่กำลังสามได้หกสิบสี่ หกสิบสี่หารห้านะครับมันก็ได้เป็นหกสิบแล้วก็เหลือเศษสี่เห็นไหม ต่อไปสี่กำลังสี่ สี่กำลังสี่จะได้เท่ากับสองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหกหารห้าอย่างมากมันก็ได้สองร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เศษหนึ่ง พี่ว่าบางคนอ๋อแล้วมั้ง เห็นไหมฮะว่าเศษเนี่ยมันจะสลับสี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งคือมันจะวน คือโจทย์ลักษณะอย่างเงี้ยถ้าใครเคยทำจะรู้ว่าแค่เอาห้าหารสี่กำลังเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วพยายามมองเศษเศษมันจะเริ่มวนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสองตัววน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  ซึ่งถ้าน้องสังเกตง่ายๆถ้ากำลังของน้องเป็นเลขหนึ่งกำลังเป็นเลขสามก็คือกำลังเลขคี่เศษที่ได้จะเป็นเศษสี่ แต่ถ้ากำลังน้องเป็นกำลังสองกำลังสี่หรือกำลังคู่เศษที่ได้จะเป็นหนึ่ง งั้นแสดงว่าถ้าพี่มีสี่กำลังห้าร้อย หารห้าอย่างเงี้ยเลขคู่เลขคู่ก็เศษหนึ่ง เฮ้ยพี่อุ๋ยหนูมีสี่กำลังเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดอ่าอันเนี้ยเลขคี่เลขคี่เศษก็ต้องได้สี่เห็นปะเพราะฉะนั้นมาดูเลยว่านี่มันเก้าเก้าเก้าซึ่งเก้าเก้าเก้ามันเลขคี่อยู่แล้วงั้นถ้าเลขคี่อยู่แล้วนะครับเศษก็คือจะได้เท่ากับสี่แสดงว่าก้อนแรกอะเศษได้สี่แน่ๆมาแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง คือเวลาทำโจทย์อย่างเงี้ยมันต้องมันต้องไล่วนไปแต่บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าสองตัวแล้ววนนะบางเลขบางตัวเวลาหารอาจจะสามตัวสี่ตัววนแต่พี่บอกเลยไม่เกินไม่เกินแบบโหเยอะเป็นร้อยตัววนไม่มีนะครับเออให้พ่อทำไม่ต้องทำแล้วหาเยอะเกินส่วนใหญ่จะประมาณแค่สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวก็วนแล้วนะฮะทีนี้มาดูเก้ามั่ง เริ่มเหมือนกันเก้ากำลังหนึ่งก่อนหารห้า นะครับห้าหนึ่งห้าอันนี้เหลือเศษสี่ อ่านี่ก็เศษสี่ ต่อมาเก้ากำลังสอง เก้ากำลังสองได้แปดสิบเอ็ดอ่าแปดสิบเอ็ดเอาห้าหารเต็มที่ได้แปดสิบใช่ไหมก็เหลือเศษหนึ่งบางคนเริ่มเฮ้ยกูว่ามันแปลกๆแล้ว ต่อมาเก้ากำลังสามนะครับเก้ากำลังสามนะครับจะได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะครับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าหารห้าอ่านแน่นะครับก็ได้เจ็ดร้อยยี่สิบห้าแล้วก็เหลือเศษสี่ เริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่ามันจะวนสี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งแสดงว่าเก้ากำลังสี่ไม่ต้องทำต่อเราเดาได้เลยว่าเศษหนึ่งชัวร์ นะครับก็แสดงว่าวนทีละสองเพียงแต่ว่ามันจะสลับกับเมื่อกี้นะครับ ก็คือเอ้ยไม่ได้สลับเหมือนกันเลยนี่หว่าก็แสดงว่าถ้าเป็นเลขคี่นะครับมันก็เศษสี่นะครับแล้วถ้าตรงนี้นะครับเป็นเลขคู่ก็เศษหนึ่งใช่ไหมครับหลักการเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นมาดูซิว่าโจทย์เขาบอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าตัวนี้เป็นห้า ห้า ห้าซึ่งห้า ห้ามันเลขคี่ซึ่งถ้าเป็นเลขคี่มันก็ต้องเศษสี่ แสดงว่านี้ก็เศษสี่เหมือนกัน อ่ะซึ่งพอตรงนี้เป็นเศษสี่เสร็จระวังนะ สี่กับสี่อ่ะมันต้องเอามาบวกกันแล้วได้แปด ซึ่งพอมันบวกกันได้แปดเนี่ยห้ามตอบเศษแปดนะเว้ยเพราะแปดมันเกินห้าเฮียห้าหารเลยเศษแปดมึงหารไม่ครบนี่หว่ามันหารห้าอีกครั้งหนึ่งจริงไหมงั้นน้องเก่าตรงนี้หารห้าเพิ่มซึ่งพอหารห้าเพิ่มเนี่ยมันก็จะเหลือเศษสาม งั้นข้อนี้จริงๆก็คือตอบได้แล้วเศษสามจบ เห็นไหมครับอ่านี่คือข้อยี่สิบเจ็ด นะครับยังไวเลยอ่ะคือถ้าใครจับทริคโจทย์อย่างนี้ได้จะรู้ว่ามันก็คือวนไปวนมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นพวกข้อสอบยากขึ้นพวกระดับโอลิมปิกนะ มันจะไม่ได้ถามแค่นี้นะครับมันอาจจะถามว่าสมมตินะ สี่กำลังเก้าเก้าเก้า ลงท้ายตัวสุดท้ายด้วยเลขอะไรหลักหน่วย ซึ่งไอเดียพี่บอกเลยหลักการเดียวกัน น้องก็วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วพอน้องวนเสร็จน้องเห็นตัวท้ายนะที่มันลงแบบเป็นเลขคล้ายๆกันพอสี่ห้าตัววนเนี่ยแล้วก็ใช้วิธีเดียวกัน แต่ปัจจุบันนะโจทย์ยากกว่านี้อีกแล้วนะคือเดี๋ยวนี้แม่งไม่ถามหลักหน่วยแล้วแม่งถามหลักสิบว่าถัดขึ้นมาตัวหนึ่งโอ้ยก็หลักการเดียวกันอาจจะวนเยอะขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเถอะนะครับอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับข้อนี้ผ่าน ถัดจากข้อยี่สิบเจ็ดอ้าวมาดูยี่สิบแปดโอ้โหข้อนี้เป็นข้อแบบ นะครับข้อนี้ก็เป็นข้อที่ดีอันหนึ่งนะครับอ่ามาดูนะครับแคลอีกแล้วนะครับ จริงๆโจทย์พวกที่น้องเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าทฤษฎีจำนวนนะครับไอ้พวกหารเศษพวกนี้อยู่ในเรื่องจำนวนจริงซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ตอนม สี่ แล้วเขาก็เอาไปยัดให้เด็กม สี่ เทอมหนึ่งเรียนแล้วน้องลองนึกภาพตอนน้องขึ้นมาม สี่ ใหม่ๆคือจากม สามอะขึ้นมาม สี่ เซตใช่ไหมอ่าตรรกศาสตร์ใช่ไหมเออมันก็โลกสวย เจอจำนวนจริงเข้าไปนี่มึงแบบโอ้โหเซ็งเป็ดอะจริงๆทฤษฎีจำนวนพี่ว่าไม่น่าเรียนม สี่ นะน่าจะเรียนสักม หก กำลังดีคือเด็กพอมันโตขึ้นเนี่ยมันจะมีวุฒิภาวะที่แบบ เออเห็นอะไรที่แบบมองภาพออกอะไรเงี้ยโอ้ไปเจอม สี่ แบบตอนนั้นแม่งกูกำลังวิ่งไม่ได้จับแมงปอเจอหานี่แม่งเหมือนเจอปังตอเลยน้องเขาบอกให้ F ครับมีความชันณจุดใดๆนี่จุดใดๆเป็น สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เสร็จแล้วเขาบอกว่ากราฟของ F ผ่านจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็บอกว่าถ้า f ใหญ่ <coughs> ระวังนะครับมี f ใหญ่นะครับอันแรก f เล็กนะอันนี้ f ใหญ่นะครับ f ตัวใหญ่นะครับ เป็นปฏิยานุพันธ์ อ่าเป็นปฏิยานุพันธ์ เอ่อของ fx ตัวเล็ก จงหาว่าแล้วค่าสูงสุด ค่าสูงสุด สัมพัทธ์ อ่าสัมพัทธ์ ของ f ใหญ่ อยู่ในตำแหน่งใด เอ่อข้อนี้เด็กบอกว่า choice จะเป็น x เท่ากับนะครับก็คือ choice ทุก choice มันจะเป็น x เท่ากับหนึ่ง x เท่ากับสองอะไรเงี้ยนะครับคือถามว่า x อยู่ที่ไหนแค่นั้นเองนะครับอ่างั้นตรงนี้ขออนุญาตโน้ตนิดนึงว่าโจทย์ของเรานะครับถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่ เพราะ choice มันจะเป็น x เท่ากับนะครับอ่ะมาดูว่าข้อนี้เป็นไงนะครับก่อนอื่นต้องเล่าให้น้องฟังก่อนว่าขีดเส้นใต้คำว่าปฏิยานุพันธ์ คือคำนี้เป็นคำที่หลายคนบางทีไม่รู้เคยได้ยินแต่คำว่าอนุพันธ์นะครับบางคนมันจะระเบิดไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันไม่ใช่ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฮะมันเป็นปฏิยานุพันธ์คือถ้าอนุพันธ์คือ diff ปฏิยานุพันธ์เนี่ยเขาเรียกว่า integrate จริงๆมันคือสัญลักษณ์ integrate นั่นเองคือ integrate สามารถพูดแบบภาษาไทยได้สองคำคือปฏิยานุพันธ์ก็ได้หรือว่าปริพันธ์ก็ได้นะครับเรียกได้สองคำงั้นคำว่าปฏิยานุพันธ์คือ integrate integrate อะไร ถ้าบอกว่า f ใหญ่เป็น integrate ของ f ตัวเล็กงั้นพอน้องอ่านประโยคนี้เสร็จนะครับน้องจะต้องเขียนว่า f ใหญ่เท่ากับ integrate f ตัวเล็กต้องเขียนอย่างนี้เลยนะแล้วตามด้วย dx นะครับคือมันเป็นเรื่อง integrate แต่ถ้าโจทย์เปลี่ยนคำว่าปฏิยานุพันธ์เป็นอนุพันธ์อันนั้นคือ diff แสดงว่า f ใหญ่ก็เกิดจากการเอา f เล็กมา diff แค่นี้นะครับงั้นคำมันมีสองแบบคือปฏิกับอนุนะครับแค่นั้นเองก็จำให้ดีแล้วกันทีนี้ปัญหาคือเขาอยากได้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ของ f ตัวใหญ่ก็แสดงว่าเขาอยากรู้ว่าไอเนี้ยมันสูงสุดสัมพัทธ์ที่ไหน เวลาเราจะหาสูงสุดสัมพัทธ์นะครับวิธีดีที่สุดที่เราใช้คือการวาดกราฟ อ่าคือการวาดกราฟเพราะฉะนั้นการวาดกราฟเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกอะไรได้เยอะนะครับว่าสูงสุดยังไงขึ้นลงยังไงซึ่งการวาดกราฟเนี่ยหลักการง่ายๆคือเราจะต้องเอาสมการที่เราจะวาดกราฟเนี่ยมาทำการ diff ก่อน ซึ่งตอนนี้เราต้องการหากราฟสูงสุดของ f ใหญ่ f ใหญ่นะครับนั้นแปลว่าหนูจะต้องเอา f ใหญ่ทั้งก้อนเนี่ยมา diff เพื่อที่จะหาว่ากราฟของมันหน้าตาเป็นยังไง ทีนี้การที่หนูจับสมการเนี่ยมา diff มันก็เหมือนกับหนูกำลังเอา integrate มา diff ด้วยจริงไหมแล้วใครที่เรียน cal จะรู้ว่า <coughs> integrate กับ diff เนี่ยมันสวนทางกันคือมันทำลายกันถ้าเรามี integrate แล้วเรา diff diff ตัวเนี้ยจะไปกำจัด integrate แสดงว่าจริงๆแล้ว f ใหญ่ diff <coughs> มันก็คือ f เล็กเฉยๆแค่นั้นเองที่ไม่ต้อง integrate อ้าวทำไมอ่ะพี่อุ๋ยอย่าเพิ่งงงนะคือ <coughs> เดิมทีเนี่ย f ใหญ่ มันเท่ากับ f เล็ก integrate แต่ถ้าเราเอาสมการ f ใหญ่มา diff เพื่อที่จะวาดกราฟเพื่อหาจุดสูงสุดของมันเนี่ย เราก็ต้องกำจัด integrate เพราะมันเจอ diff มันก็จะเอาเป็นตัวนี้แสดงว่าถ้าหนูอยากจะวาดกราฟ f ใหญ่ได้ หนูก็ต้องหากันว่า f เล็กคืออะไรเห็นไหมเนี่ย concept จะมีแค่นี้นะครับงั้นอ่ะเดี๋ยวเราตามหา f เล็กว่าหายังไง บรรทัดแรกครับนี่ครับขีดเส้นใต้เลยครับ f เล็กมีความชันณจุดใดๆเป็นอันนี้นี่แหละ คำนี้แหละ คำนี้แหละคำนี้แหละคำนี้แหละ มันคืออะไรพี่อุ๋ย f เล็กมีความชันณจุดใดๆถ้าใครเคยเรียนแคลมาจะรู้ว่าความชันณจุดใดๆนั้นหาได้จากการเอา f เล็กมา diff เพราะนิยามของแคลคือการ diff หนึ่งครั้งคือความชันของณจุดใดๆของเส้นนั้นแสดงว่าความชันที่โจทย์ให้มาว่า สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งนั้นจริงๆแล้วคือการบอก f เล็ก diff นั่นเอง แสดงว่า f เล็ก diff โจทย์บอกมาแล้วเนี่ย สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับแม่งไม่เคยบอกตรงๆกูเลยบอกแบบเขินกูตลอดเลยงั้นต้องดูคำซ่อนดีๆนะครับคำว่าความชันณจุดใดๆมันคือ f โดน diff นะครับก็คือ f เล็กนั่นเองงั้น f เล็ก diff คือ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แต่ถามว่าเราต้องการไหมไม่เราต้องการ f เล็กเฉยๆที่ไม่ diff งั้นตอนนี้พี่ขออนุญาตอย่าเพิ่งยุ่งกับทางนู้นนะครับเรามาเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนว่าทำยังไงให้ f เล็กไม่มี diff น้องจำได้ไหมว่าสิ่งที่มันเป็นคู่ตรงข้ามกับ diff ก็คือ integrate งั้นถ้าเราอยากกำจัด diff เราก็ต้อง integrate งั้นเราก็ integrate จาก f diff เป็นเหลือ fx แต่หนูจะต้องรับผิดชอบ integrate ทางขวา สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งด้วย เนี่ยเพื่อให้มันเป็น f เล็กนะคะซึ่ง integrate ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองเพิ่มเป็นส่วนสองจำได้ใช่ไหมสูตร integrate integrate หนึ่งเฉยๆก็จะเป็นสัมประสิทธิ์หนึ่งคูณ x แต่ที่สำคัญคือทุกครั้งที่ integrate น้องต้องบวก c ด้วยนะครับนี่ครับมันจะต้องมีบวก c ด้วยห้ามลืมนะครับบางคนบอกบวกโค้กโค้กพ่ออะไม่ใช่โค้กครับบวก c ครับนี่ไปร้านป้านี่นะครับบอกเลยป้าบอก integrate ใช่ไหมลูกนี่ป้าเป็นครูคณิตเก่านะครับป้ากูจะแดกโค้กสรุปคือเราจะต้องบวก c ด้วยคำถามคือแล้ว c หายังไง c ก็ต้องหาจากเงื่อนไขที่โจทย์ให้มา โจทย์บอกว่า f เล็กเนี่ยมันผ่านจุดหนึ่งศูนย์แปลว่าอะไรวะพี่ f เล็กผ่านจุดหนึ่งศูนย์แปลว่าเขาต้องการจะบอกว่าปกติ fx มันเท่ากับ y ใช่ไหมนะครับ x ก็คือหนึ่ง y ก็คือศูนย์เพราะฉะนั้นโจทย์จะบอกเราว่า เอฟ หนึ่ง นั้นจริงๆแล้วไซส์คือ เอฟ หนึ่งศูนย์ นั่นเอง แสดงว่า เอฟ หนึ่งศูนย์ ตัวนี้เป็นการบอกให้น้องรู้ว่ากราฟผ่านจุดหนึ่งศูนย์น้องสามารถแทนหนึ่งลงไปที่ x แล้วจับเท่ากับศูนย์ได้ประโยคนั้นน่ะช่วยในการหา c ของเรา เพราะฉะนั้นน้องสามารถเอาตัวนี้ครับมาหา c ได้อ่ะมาช่วยกันหา c แทนหนึ่งด้วยกันเนาะหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณสี่หารสองได้สองนะครับ thank you แล้วก็บวก x ก็คือหนึ่งนะคะแล้วก็บวกด้วย c แล้วหนูก็จับเท่ากับศูนย์เลยปรากฏว่าหนึ่งบวกสองได้สามย้ายไป c ก็คือลบสามเย่ได้ c แล้วนะครับงั้นเราก็ได้ c ออกมา พอได้ c ลบสามเสร็จเห็นไหมว่าสมการ fx เราก็เคลียร์แล้วพอเคลียร์เสร็จสามารถเอาตรงนี้มาใส่ทางนี้ได้เลย เพราะฉะนั้น f ใหญ่ที่ diff เพราะว่าเราจะวาดกราฟไง มันก็มีหน้าตาเป็นสี่ตัดสองก็เหลือเป็น สอง x กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย x นะคะ แล้วก็ลบด้วยสามข้างหลังนะครับซึ่งถามว่าถ้าเราไม่รู้ c แต่แรกจบเกมเลยนะเราก็ไม่มีสมการนี้แล้วถ้าเราแปลความหมายคำว่าหนึ่ง ศูนย์เพื่อเป็น f หนึ่งเท่ากับศูนย์หา c ไม่ได้ เราก็ไม่มีวันเจอ คือจะเห็นว่าโจทย์แต่ละข้อแม่งแม่งอยู่ในนั้นคือมันอยู่ที่ว่าเด็กอ่านแล้ว get ไหมสังเกตว่าถ้าใครทำได้บ่อยจะรู้ว่าคำทุกคำนะ ทุกบรรทัดเลยนะมีความหมาย บางทีมันจะไม่เหมือนวิชาฟิสิกส์อันนี้ไม่ได้ว่าฟิสิกส์นะคือฟิสิกส์บางครั้งอ่ะค่าบางค่าแม่งให้มาแต่ไม่ได้ใช้คือมันให้ตัวแปรหลอกมาแต่เลขนี่ไม่ครับทุกคำใช้หมด เออทุกคำใช้หมดบางคนบอกอุ้ยทำไมพี่อุ๋ยทำไมเลขเขาไม่ค่อยหลอกเลยเออขนาดมันไม่หลอกมึงยังใช้ไม่ถูกเลยครับคือขนาดมันบอกมาแค่เนี้ยมึงยังไม่รู้เลยว่าต้องใช้ยังไงเออเอาแค่ธรรมดาดีแหละอ่ะทีนี้เราก็จับ f ใหญ่ diff ที่เราติดตรงนี้ครับมาแยก factor มันจะแยกได้ สอง x กับ x นะครับตรงนี้ก็สามแล้วนี่ก็หนึ่งอันนี้ก็บวกอันนี้ก็ลบเราก็จะมี f นะครับอยู่เงื่อนไขอยู่สอง สองกรณีนะครับแยก factor ได้สองอันทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาวาดกราฟนิดนึงก่อนนะครับอ่ะขอลบข้างบนแล้วกันนะครับตอนนี้ข้างบนไม่ได้ใช้แล้ว สอง factor นะครับเราจะมี x สองตัวนะครับ x สองตัวอยู่ที่ไหน ตัวหนึ่งอยู่ที่หนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งก็อยู่ที่ลบสามต้องส่วนสองด้วยนะครับอ่ามันจะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วน้องจำได้ไหมว่าตอนน้องเรียนจำนวนจริงเราจะใส่เครื่องหมายทางขวาเป็นบวกแล้วตรงกลางเป็นลบแล้วก็บวกก็คือสลับบวกลบบวกทีนี้ไอ้บวกลบบวกตัวนี้ที่น้องเห็นเนี่ยไม่ใช่ y นะครับมันเป็น f ใหญ่ diff ซึ่ง f ใหญ่ diff เนี่ยมันคือความชันแต่เป็นของ f ใหญ่ นะครับเป็นความชันของ f ใหญ่ เพราะฉะนั้นชี้ขึ้นความชันก็จะบวก แล้วก็ลงก็จะเป็นลบมันจะเป็นงี้แสดงว่ากราฟ f ใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นขึ้นลงขึ้น โดยต่ำสุดที่ x เป็นหนึ่ง แล้วก็สูงสุดที่ x เป็นลบสามส่วนสอง โจทย์ข้อนี้เขาถามว่ามันสูงสุดที่ไหนเราก็ตอบแล้วนะครับงั้นเราก็ตอบเลยว่าสูงสุดที่ลบสามส่วนสองจบแค่นี้เอง นะครับอ่ะนี่ก็คือข้อที่ยี่สิบแปดงั้น choice มันจะต้องตอบ choice ที่เป็น x เท่ากับลบสามส่วนสอง นะครับแค่นี้แหละบางคนบอกพี่อุ๋ยอ้าวแล้วไม่ต้องเอาลบสามสองไปแทนเหรอไม่ต้องเขาไม่ได้ถามค่าสูงสุดแล้วข้อนี้ถามค่าสูงสุดไม่ได้เพราะว่า มันจะต้องเอาอันนี้มา integrate ซึ่งมันจะติด c ตัวหนึ่งซึ่งหาไม่ได้อยู่แล้วข้อนี้เขาก็เลยถามแค่ว่าสูงสุดที่ไหน นะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสองข้อที่เหลือเดี๋ยวมาดูกันต่อ